สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์ตอนเช้าๆ พี่น้องของวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 นะครับ ตอนแลงๆ เฮาก็จะฮู้ผลแล้วนะครับ ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกตัวใดนะพี่น้องเนาะ นะครับ ผู้ใดที่กำลังมองหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ นะครับ สามารถเข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางเด้อพี่น้อง มีตัวเลขแนวทางหลายหม่องหลายบ่อนหลายสำนัก เอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาไปนำกันนะครับ ชอบสำนักใดเลือกสำนักนั้นพี่น้องนะครับผม ส่วนสำนักอื่นๆ เฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางประกอบกันเนาะพี่น้องนะครับผม คลิปนี้ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางของปู่กาฬสินธุ์นะครับ ที่เอฟซีหลายท่านได้สอบถามกันเข้ามาพี่น้อง ได้มาแล้วตัวเลขของปู่ บ่หลายคู่บ่หลายชุดพี่น้องนะครับผม ทางทีมงานได้กรุณานำส่งมาให้ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ เพราะว่าดอลลาร์ตามปู่กาฬสินธุ์งวดนี้เป็นงวดที่ 2 นะครับ งวดแรกก็คืองวดนี้พี่น้องนะครับ ปู่ให้มา 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ให้มา 797 กับ 97 แล้วก็ 987 กับ 89 นะครับ ของปู่ไปเข้าที่ 89 ล่างนะครับพี่น้อง เลขที่ออก 503 แล้วก็ 89 นะครับผม บ่หลายคู่บ่หลายชุดนะครับ เอฟซีหลายท่านก็ได้สอบถามกันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เบิ่งไว้นำกันเลย งวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับผม บ่ต้องเสียเวลากันโดน จ่อๆ จันๆ เลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นหน้าจอมาเลย ขึ้นหน้าจอก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้อง ขึ้นหน้าจอมาแล้วนะครับผม ทางทีมงานได้กรุณานำส่งมาให้นะครับ ปู่ นะครับ ปู่กาฬสินธุ์ งวดวันที่ 16 มื้อนี้ล่ะพี่น้องนะครับ สิฮู้ผลกัน กรกฎาคม พ.ศ. 2567 นะครับ ปู่ให้บ่หลายคู่บ่หลายชุดเด้อพี่น้องนะครับ ให้ส่ำเก่าคืองวดที่ผ่านมานี่ล่ะนะครับ ชุดสามโต 59 อ้าว ดอลลาร์เขียนผิดพี่น้องนะครับ ขออภัยเอฟซีนะครับผม เขียนยังไงนะครับ ปู่ให้มา 549 แล้วก็ 749 นะครับผม ส่วนสองตัวก็มี 49 กับ 50 นะครับผม นะครับ เอา บ่หลายคู่บ่หลายชุดพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เลย ตัวเลขทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ดอลลาร์ก็นำมาให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมเบิ่งกันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม คันมักคันชอบก็จั่งเอาไปตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะพี่น้องนะครับผม คันบ่มักบ่ชอบเฮาก็ดูไว้ไม่เสียหายนะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ อาจจะบ่มีรายละเอียดหลายพี่น้องนะครับ เพราะว่าตัวเลขแนวทางของปู่กาฬสินธุ์ก็ส่งมาให้กับปู่สายตัดนะครับ ปู่สายตัดก็เอามาบอกให้กับทีมงานนะครับผม ดอลลาร์ก็ได้ตัวเลขมาจากทีมงานนะพี่น้องเนาะนะครับผม เอาแคปหน้าจอตามนี้เลยนะครับ พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ปู่กาฬสินธุ์ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 มื้อนี้ล่ะพี่น้องนะครับผม 549 49 749 แล้วก็ 50 นะครับ ขอบพระคุณทางทีมงานนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนล เอามาฝาก FC พี่น้องนะครับ กราบสาธุปู่สายตัดปู่กาฬสินธุ์นะครับ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้กับ FC ให้กับญาติโยมนะครับผม ขอให้ FC ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันพี่น้องนะครับผม สามารถถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะครับผม แล้วก็อย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้าพี่น้องนะครับ ว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใด มานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับผม คลิปนี้เป็นของปู่กาฬสินธุ์ แคปหน้าจอเลยพี่น้อง เดี๋ยวพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ